ก็สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมแบงค์จากคณะวิศวะจุฬานะวันนี้ผมมาทำการเฉลยนะข้อสอบของ PAT 3 มีนา65นะครับ ข้อนี้นะครับเขาบอกว่าจงหาตัวเลขที่หายไปนะครับ วิธีทำข้อนี้ทำได้หลายวิธีแต่ผมจะมาเสนอวิธีที่ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็จับหลักได้ดีนะครับโอเค ถ้าสมมุติเราสังเกตเลขตัวหลังนะครับของทุกตัวนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่ามันเริ่มจากเลข5ใช่ไหมครับ5 6อันนี้เราไม่ทราบนะครับ อันนี้เป็น8 9นะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่ท้ายของทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นตัวของ7นะครับ เพราะฉะนั้นเราตัด choice อะไรไม่ได้แต่ว่าเรารู้นะครับว่าตัวท้ายเนี่ยมันคือ7ทีนี้ผมก็ลองเอามาเขียนตัวอื่นนะ เพราะว่าเราแยกคิดนะครับ เราไม่คิดตัวท้ายนะครับ เราคิดตัวของตัวหน้านะครับ ก็จะเป็น12นะครับ มา72มาตัวไม่รู้นะครับโอเค มาที่4 4032แล้วก็มาที่36288นะครับโอเคนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ ว่าถ้าสมมุติเราคูณ6นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าคูณอะไร ยังไม่รู้คูณอะไรนะครับ ซึ่งถ้าเราเอาตัวนี้คูณ9นะครับ เราจะได้ค่าออกมาคือ36288นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตาม common sense เนี่ย ตรงนี้ควรเป็นคูณ7ตรงนี้ควรเป็นคูณ8นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเราเอา72นะครับ คูณด้วย7เนี่ย เราจะได้ค่าออกมาก็คือตัวของ504นะครับ ก็เติมตัวท้ายเป็น547นะครับ แต่ว่ายังไม่ชัวร์นะครับ เราก็อาจจะลองเอาตัวของ504นะครับ504คูณด้วย8นะครับ ก็จะได้เป็นตัวของ4832นะทด3นะครับ58 40นะครับ ก็เห็นได้ชัดนะครับว่าตรงนะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่หายไปเนี่ยก็คือตัวของ504นะครับ คือตัวที่เราคูณนะครับ7คือตัวท้ายที่มันควรจะเป็นนะครับ ตัวท้ายที่มันควรจะต่อนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยตอบ 5047 นะก็คิดได้ไม่ยากนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งนะที่ผมอยากนำเสนอนะครับ ก็คือตัวของถ้าเราสมมุติเราจะมองนะครับ มองเป็นเรื่องของตัว มองเป็นเรื่องของตัวความสัมพันธ์นะครับ ก็คืออย่างอันนี้ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ มันก็เกิดจากการที่ว่าเราเอาตัวเนี้ยลบด้วย7นะครับ คูณด้วย9นะครับ ตัวเนี้ยเกิดจากการที่เราลบด้วย4นะครับ คูณด้วย6นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็จะเกิดจากการที่เราลบด้วย5นะครับ คูณด้วย7นะครับ แล้วก็ต่อมาคือลบด้วย6นะครับ คูณด้วย8นะครับ แต่ว่าผมว่าวิธีที่ผมเสนอตอนแรกเนี่ยน่าจะเร็วกว่านะครับ เพราะวิธี2มันดูเหมือนฝันๆนะครับ ก็ถ้าใครไม่เก็ตวิธีที่แรกนะก็อาจจะใช้วิธีที่2นะครับ ก็ถ้าหากใครสงสัยข้อนี้นะคอมเมนต์ใต้คลิปถามได้เลยนะครับ ผมตอบทุกเม้นต์ตอบทุกคำถามอยู่นะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ถ้าหากชื่นชอบคลิปผมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ